ญาญ่าร้องว้าวหลังเห็นณเดชน์ซื้อสิ่งนี้ให้ในวันเกิด ก่อนหน้านี้ป่วยต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านในช่วงวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีสำหรับนางเอกสาวยาญ่าอุรัสยา รอบนี้ได้กำลังใจดี เพราะแฟนหนุ่มมาโบกมือให้กำลังใจถึงหน้าบ้าน รวมถึงซื้อทองคำแท่งให้ ห้า บาท โดยทางด้านญาญ่าเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า วันเกิดพี่แบร์อวยพรดีมาก วันเกิดผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในโลก หนูเห็นหนูก็ว้าวอยู่นะ รักเหมือนกัน เขาเป็นคนหวานค่ะ เป็นคนหวานมากๆ ถามว่าชินหรือยังที่เขาหวานออกสื่อบ่อย ไม่ชินหรอกค่ะ ดูแล้วก็ยังตาโตอยู่ มีคนแซวว่าเป็นคนอวดแฟน ต้องไปถามพี่แบร์ค่ะ ก็อวดอยู่นะ ก็รู้สึกภูมิใจดีค่ะ นอกจากนี้พี่แบร์ทำอะไรให้อีกคะ มีค่ะ แต่ว่าไปถามเขาดีกว่า เพราะว่าเขาให้ยิ้ม บอกดีไหมพี่แบร์ซื้อทองให้หนูพร้อมกับหัวเราะ เป็นทองคำแท่งหนูเห็นแล้วแบบโหทองขึ้นด้วยนะ ใช่หนูเห็นแล้วขำไม่หยุดเลยค่ะ ตอนแรกหนูนึกว่าช็อกโกแลต หนักเซอร์ไพรส์ค่ะ ใครจะไปคิดว่าจะซื้อทองให้ เขาบอกว่าทองกำลังดีกำลังขึ้น เก็บไว้เถอะจินตนาการเขาดีด้วยค่ะ เขาคิดโน่นนี่นั่นทำโน่นนี่นั่นเก่ง